สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับก็เดี๋ยววิดีโอนี้ FarmerBoy พามา Unbox เครื่องเจาะหลุมเครื่องขุดหลุมKanto เนาะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดกล่องไปพร้อมกันเลยครับว่า สิ่งที่ได้มานั่นมันเป็นจั่งใดค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ครับผมก็เดี๋ยว FarmerBoy พาไปแกะกล่อง Unbox ให้เบิ่งเลยนะครับว่ามันมี อุปกรณ์ มากี่ชิ้นว่ามันแตกหักเสียหายหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ อันนี้คือ ดอกเจาะขนาด 8 นิ้วครับ มีสลักครบ เครื่องของเขา ถือว่าห่อมาดีครับ ครับผมนี่ครับหลังจากแกะกล่อง unbox เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว FarmerBoy พามาดูว่า ในกล่องเขาให้อุปกรณ์อะไรมาบ้าง ก็เนี่ยครับอุปกรณ์หลักก็มี นี่เครื่องยนต์เป็นของ Kanto ครับ ก็ถังน้ำมันก็จะทำฝาให้เป็นแนวตั้งขึ้นอย่างนี้ครับ เวลาเจาะเราจะ จับแนวนี้ ก็ อันนี้ก็คือFarmerBoy เลือกที่แบบค่อนข้างที่จะมีชื่อ สักหน่อยครับ ก็เลยเลือกของแบรนด์นี้ก็ ไม่ได้อวยแบรนด์นี้อะไรนะครับ เพราะว่ามันดู ไอ้น่าเชื่อถือนิดนึง ไอ้ที่ถูกกว่านี้ก็มีเยอะอยู่ครับ พวก 2,000 กว่าบาท แต่ FarmerBoy เอาความเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือ ขึ้นมานิดนึง เพิ่มเงินอีก 1,000 บาท ก็ ต่อมาเป็น ถังไว้ตวง น้ำมัน น้ำมันเบนซินกับ น้ำมันออโต้ลูปนะครับ น้ำมัน 2T เพราะว่าเครื่องมันเป็นเครื่องยนต์2จังหวะ ก็มีกลวย มาด้วย แล้วมี manual ครับ manual หรือคู่มือ แล้วก็มีชุดประแจมาในถุงนี้ครับ ก็มีไขควงแฉกครับ น่าจะไว้พวกชูนน้ำมันอะไรหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ มีนี่ครับ เป็นลูกบล็อกหัวเทียนพร้อมกับปลายไขควงแฉก ก็มี ฮาลันคีหรือ หกเหลี่ยมครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเบอร์อะไร ได้มา2ตัวคนละไซส์กัน น่าจะเป็นเบอร์6กับเบอร์8ครับ แล้วก็มี ประแจปากตายครับ เบอร์8ข้างหนึ่งกับเบอร์10ข้างหนึ่ง แล้วนอกจากนั้นก็เนี่ยครับ เขามีแถม ดอกสว่านเจาะดินครับ FarmerBoy เลือกมา เขาบอกว่ามี4นิ้วถึง6นิ้ว FarmerBoy เลือกไซส์8นิ้วมา4นิ้วถึง เท่าไหร่นะครับ10นิ้วประมาณนั้น FarmerBoy เลือก8นิ้วมา ก็เดี๋ยววิดีโอตอน ลองใช้งานจริงเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกครั้งครับ ก็ นี่ครับ <laughs> มันเป็นสลักนิดเดียวครับ ก็พอเราสวมเข้าก็เอา สลักตัวเนี้ย เสียบเข้าตามรูแล้วก็ใช้ พินล็อกครับ ก็เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยว FarmerBoy จะพาไปลองทดสอบการเจาะดินดูครับว่ามันจะ โอเคไหมครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวมาดูดินแข็งกันครับ ก็นี่ครับเป็น ดินค่อนข้างจะเหนียวครับ ดินค่อนข้างจะเหนียวก็ถือว่าได้หลุมที่สวยเลยครับลึกประมาณ1ฟุตครับ นี่12นิ้ว ก็ ดินเหนียวครับ เป็นหินลูกรัง ก็ได้หลุมขนาด8นิ้วเนาะ ก็สวยงามครับ ก็ถือว่าสอบผ่านครับ